เรียกกันใช่
ก็ให้ลำลำด้วย
นี่นะครับ อันนี้ก็คือวันเกิดของพี่กบนะครับ ก็ มีการ เลี้ยงไอติมนะครับ ของพวกเราทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปตรงโน้น ครับตอนนี้ทีมงานก็มาถึงกันแล้วนะครับ
บอกว่าตั้งตรงผมด้วยนะ
รอสักครู่นะ
เดี๋ยวพาไปนี่เรา
<coughs>
โอ้โหไป
นะครับ
เดี๋ยวไปหากันให้ไอ้ ที่
ประธานเปิดงานเลยดึง
แก้วน้ำ
อือฮึ
ประธานเปิดงานวันนี้แหละ
เดี๋ยวตักให้ครับ
ไอติมจาก
ใช่ครับผม
อาจารย์กบ
อาจารย์กบครับผม
ใช่ครับ
ขอให้ถูกหวยเลยเบอร์ฮะ
ครับ ร้าน ไผ่ทองไอศครีมนะครับ
ใครหนึ่งที่สองเหรอ
อาจารย์กบเลี้ยงวันนี้อาจารย์วันเกิด
JO2
วันเกิดอาจารย์กบ แล้ววันนี้อาจารย์กบก็สอบปริญญาเอกด้วย
ยอดเลย
ก็เลยเลี้ยงไอติม ไว้
อาจารย์กบนะครับ ดีแล้ว เรียบร้อยดี
ในนาม บ้านฮัก น้องกาฟิวด้วย นี่ ไม่ใช่บ้านฮักแม่ฮัก
ไอติมนะครับ
เสร็จแล้ว
แล้วก็มีสมาชิกเกิดวันนี้วันเดียวกับอาจารย์ด้วย
มีอะไรครับ ไอศกรีมใครเนาะ
อาจารย์กบครับ
โอ้นี่ครับ
อาจารย์กบ JO2
อาจารย์กบ JO2 Official
ครับผม
ไอติม
วันเกิดอาจารย์ แล้ววันนี้อาจารย์ก็สอบ วิทยานิ สอบป.เอกด้วย
โอ้ครับ
วันนี้นั่งสอบอยู่เนี่ยบ่ายบ่ายเนี่ยสอบแล้ว
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นผมไปรับมาที่นี่
ครับผม สุดยอดเลยครับ เอา
เป็นกำลังใจไว้พรให้ด้วย ให้สอบผ่าน
แม่นครับ ขอให้อาจารย์กบนะครับ JO2 Official นะครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
สอบครับสอบครับผ่าน
นั่นแหละครับนั่นแหละครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสอบ เป็นว่าที่ด็อกเตอร์
วันนี้แหละ
เป็นด็อกเตอร์แล้ว
วันนี้แหละ ได้เป็นแน่นอนนะ
<chuckles>
โอ้
เอา
ยังไง
ไม่ยังจอกแตก
ของแตกวะ
รุนแรงจะจอกแตก
ต่อคิว ต่อคิวถือเลยล่ะเอา
ต่อคิวอ่ะโอ้ยที่หลังบนตีมาต่อคิวเลย เอาอีก
นี่ครับอากาศร้อนๆนี้ต้องไอติม
อาจารย์ก็ต้องเป็นระเบียบจ้ะ รายได้ก่อนเลย บ่มีแนวนั้นเนาะ ผมจะตรวจ
เอาคนไหมอ่ะ ต้องมาทางนี้ครับ
<chuckles>
แทนพี่น้องที่นะครับที่เป็น
ครับ ไอติมไข่ทองด้วยนะครับ
จะบีบจะบีบ
มากกิ้งมากให้มันกลมๆตะวัน
ครับ ก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ก็
ขอเดินก่อน ก็ไรหรอก
ขอบคุณไอติมจาก อาจารย์กบด้วยแล้วกันนะครับ วันเกิดก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้ รวยๆพี่สองบอกวันนี้สอบด้วย ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ผมเชื่ออาจารย์กบทำได้อยู่แล้วนะครับ
น้ำใส่กระบอกมา
แป๊บนึง
เอาน้ำมาใส่ถ้วยมา น้ำอยู่ขวด
โอเคครับ เดี๋ยวมาถ่ายอีกช่วงนึงให้ดูแล้วกันนะครับ
กินได้นะหลายรอบอ่ะ แต่ต้องเอากลวยเดิมมานะ
<chuckles> เอ๊ะกินยังไง
ได้นะแต่ต้องกลวยเดิม
อันนี้เป็นแดนเซอร์นะทีมงานสาวน้อย
มันเป็นบุฟเฟ่ต์ไงแจกจานได้อย่างเดียวไง ที่เหลือมันตักใหม่ได้
อะไรตักเต็มที่
แต่ต้องกลวยเดิม
นี่แหละ
ต้องมีกติกา
ตักเลย มันกินได้หลายรอบครับ
รับบทเป็นคนตักให้แล้วตอนนี้
ค่อยค่อยไปนะ
อ่ะใครจะให้ตักอีกคนนี้ตัก
จักไหลไม่ทัน
เนี่ยตักไอติมมาก่อนนะ
คล่องสุด
อ้าวไม่คล่องเร็ว
ว่าสันว่าสิ
อ้าว
ใส่นี่
ขอบคุณนะคะ
หวานนะ สุมิตรา
ๆนี่พี่น้ำหวาน
กินเลยนะก่อนจะหมดนะ
อันนี้เป็นศิลปินนะครับ น้องม่านฟ้าเพชรคอเอียง
เรียปินดังเมีย
<laughs> น้องม่านฟ้า อย่าตีกันนะใจเย็นๆ อันนี้น้องอะไรครับ
น้องกะหรี่
น้องอะตอมค่ะ
กะหรี่ปั๊บ
อ๋อกะหรี่ปั๊บ
น้องอะตอมเด็กสุรินทร์ค่ะเดี๋ยวโดนของทำของใส่นะคะอย่าพูดมาก
อย่ากดแรงอย่ากดแรงเดี๋ยวควยมันแตก
เดี๋ยวมารอบสองนะคะหมดแล้ว
เอ้ยมาเลยจ้า
พูดว่าแต่ว่า10 รอบ
เพราะยัยหนึ่งไปตลาด ซื้อไอติมไปฝากลูกไอติมไม่ไหม อันย่านหลานบ่ได้กินกันเลยเอาใส่ในกล่องเขาไว้ น้ำเย็นมีหน้าเนาะอากาศมันร้อนเนาะ ไปฮ้อนก็ไปเปิดให้ร้านกินเลยเพราะแต่ไปเปิดเลี้ยงแต่ไม่ครับในบักทั่วดิน ผู้นั้นมารักกินไอติมกูพะนะ มันละลายหมดนะ
นี่ครับ เราก็ไปตามเพื่อนๆของเรามานะครับ กินไอติมกันนะ
เองนักเลงพอ
อ่ะแค่นี้พอไหม
เอามา
ไม่พอ เอาอีก
ยูริมันไม่รู้จักพอหรอก
แรงมาก กินได้อีก กินได้อีก กินได้อีกชาวด้วยกินได้อีก
ทำไมกล้องไม่โฟกัส
กินได้อีก
อืม
ว่าเด้อนี่แกกัดเฉยๆนะ มีอยู่บางวันไปฝนตกไปไง เที่ยงคืนยังไม่หมดเลยไอติมผมอ่ะ มีคนกิน
เหมือนปีที่แล้วนะ
วันนี้อากาศร้อน
โอ้ยดึงออกไปทางก็ไม่เห็น
นี่
ที่แรกมันสลับ
เฮ็ดบ่เป็น เป็นพ่อค้าบ่เป็นหรอก เจ๊งแล้วอย่างเงี้ย
นี่เนี่ยยูริรูดเก่งมากเลยหนูอ่ะ
เอามาสองอันพี่เอาไปพี่เจ
เอาไปสามเลย
เอาไปให้พี่เจด้วยพี่เจใต้ต้นไม้
เราอยู่คนเดียวเหรอ
ฝากไปให้อินเตอร์ด้วย
โอ้ยจะถือไปยังไงหมดพี่พ่อ
เบิร์ดกับโฟกด้วย
ไปขนส่ง ให้ถือทั้งหมดกี่อันเอ่ยก็พี่ก็ได้ไอติมกันแล้วนะคะไม่ห่วง ก็
พี่เจบอกไม่กิน
โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย